สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2556 ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดการอบรมและเสวนาประชาธิปไตย พลังตะวันออก ภาคประชาชนตะวันออก หัวข้อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กับภาพลักษณ์ของประเทศในมุมมองต่างประเทศค่ะ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี พลตำรวจโทชัด กุลดิลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เป็นประธานเปิดการอบรมและเสวนาประชาธิปไตยพลังตะวันออก ภาคประชาชนตะวันออก ในหัวข้อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กับภาพลักษณ์ของประเทศในมุมมองต่างประเทศ ที่ทางองค์กรประชาธิปไตยพลังตะวันออกจัดขึ้น เพื่อให้กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้พบปะแลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันประชาชนได้รับทราบถึงข้อมูลของรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังให้ประชาชนมีความพร้อมในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะมีขึ้นอีก 2 ปีข้างหน้า และประชาชนจะได้รับทราบถึงอนาคตของเมืองจันทร์ในวันนี้ กับการเมืองในอนาคตด้วยว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งการอบรมและเสวนาประชาธิปไตยมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย สส.สุนัย จุลพงศธร ประธานกรรมาธิการต่างประเทศสส.ประวัติอุตตโมทนายแพทย์ประสงค์บุญพงษ์และดร.จารุพันธ์ กุลดิลก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคเพื่อไทย ซึ่งผู้เข้าร่วมทุกคนได้ผลัดเปลี่ยนกันเพื่อเสวนา แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าว โดยมีประชาชนในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมการรับฟังกว่า 100 คนค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี พร้อมทั้งเยี่ยมโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดน ตำบลพระพลา อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี พลตำรวจโทชัด กุลดิลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน จังหวัดจันทบุรี พร้อมกันนี้ยังได้มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี แก่สมาชิกอส.เพื่อเป็นการระลึกถึงความเสียสละของสมาชิกอาสารักษาดินแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือฝ่ายปกครอง ตำรวจทหาร ในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ อาทิ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การจับกุมผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การจับกุมแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ การช่วยเหลือบรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติ ทำหน้าที่ตำรวจรักษาความสงบภายในท้องที่ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจ เป็นกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติม และสนับสนุนกำลังทหารได้เมื่อจำเป็น และภารกิจในปัจจุบันที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย จากนั้นได้เดินทางไปยังโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง ภายในกองร้อยอาสารักษาดินแดน เพื่อเยี่ยมชมโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติด รุ่นที่ 1/2556 ที่กำลังเข้าค่ายบำบัดอยู่ขณะนี้ ทั้งนี้ในการตรวจเยี่ยมพลตำรวจโทชัด กุลดิลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบของขวัญและของที่ระลึกให้กับตัวแทนผู้เข้ารับการอบรม และได้ฝากให้ผู้เข้ารับการอบรมบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ได้กลับตัวเป็นคนดีของสังคม ตอบแทนคุณบิดามารดา โดยการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป